คำนวณโซล่าเซลล์ระบบออฟกริดนะครับ 24 โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ วันนี้มาคำนวณกันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เรารู้ก่อนว่าถ้าเราจะติดโซล่าเซลล์ออฟกริดเนี่ย เราจะต้องติดโซล่าเซลล์สเปคอุปกรณ์ขนาดไหนนะครับ ง่ายต่อการสอบถามของทีมติดตั้งนะครับ เราใช้ระบบโซล่าเซลล์เราต้องรู้เบื้องต้นนะครับ ว่าระบบเราควรจะใช้อุปกรณ์ ตัวไหนบ้างขนาดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมยกโจทย์มาให้เลยนะครับ ยกโจทย์มาให้ตู้เย็น 1 หม้อหุงข้าวนะครับ 1 แล้วก็พัดลม 1 ตัวหลอดไฟ 4 หลอดนะครับ เครื่องซักผ้า 1 นะครับ ชุดบ้านสวนนะครับโซล่าเซลล์ออฟกริดนะครับ ตู้เย็นนะครับเขาจะกินไฟ ประมาณ 1,000 วัตต์ต่อวันนะฮะ อันดับแรกเรายกพลังงานนะครับกำลังไฟที่เราจะต้องใช้ทั้งหมดมาก่อนในต่อวันว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ตู้เย็น 1,000 วัตต์ต่อวัน หม้อหุงข้าว ถ้าเช้ากับเย็นก็ประมาณ 800 วัตต์ต่อวันนะครับ เพราะหม้อหุงข้าวแต่ละครั้งไม่ถึง 1 ชั่วโมง ตีไปครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ ครึ่งชั่วโมง ถ้าหม้อหุงข้าวขนาด 800 วัตต์ก็ใช้ไป 400 วัตต์นะครับ เราตีไป 800 วัตต์เลยต่อวันนะครับ พัดลมเนี่ย พัดลมไฟบ้านเรานะครับ กินไฟประมาณตีไป 50 วัตต์นะครับ อันนี้เปิดผมทำโจทย์มาให้ 10 ชั่วโมงนะครับ ก็ วันหนึ่งจะใช้ไป 500 วัตต์ต่อวันนะครับ หลอดไฟผมตีโจทย์มาให้ 15 วัตต์นี้สว่างโอเคมากสำหรับบ้านสวนนะครับ ได้ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวได้เลยนะครับ 15 วัตต์นะครับ 4 หลอดเปิดให้ 6 ชั่วโมงเฉลี่ยเอานะครับ 360 วัตต์ต่อวันนะครับ เครื่องซักผ้าซักวันละ 1 ครั้งนะครับ ก็ประมาณ 500-600 วัตต์ต่อวันนะครับ นี่คือ กำลังไฟที่ เราใช้ของโจทย์ตัวนี้นะครับ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชุดนี้นะครับ รวมแล้วต่อวันเนี่ยจะใช้เท่ากับ 3,260 วัตต์ต่อวันนะครับ นี่คือไฟทั้งหมดนะครับที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้น ได้ กำลัง วัตต์นะครับ ได้ กำลังไฟทั้งหมดต่อวันที่เราจะใช้แล้วเรามาหาระบบแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ระบบแบตเตอรี่เราคำนวณระบบ 24 โวลต์ ก็คือระบบแบตเตอรี่ 24 โวลต์นั่นเอง เป็นแบตลิเธียม ผมให้โจทย์เป็นลิเธียมเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้งาน มันชัวร์กว่านะครับ มันโอเคกว่านะฮะ เราได้กำลังไฟตัวนี้แล้วเราหาขนาดแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ การหาขนาดแบตเตอรี่เอากำลังไฟทั้งหมดนะครับ ไปหารระบบแบตเตอรี่นะครับ ผลที่จะออกมาคือความจุของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 3,260 วัตต์นะครับ หาร 24 โวลต์นะครับ ก็จะโจทย์ยกมาตรงนี้นะครับ 3,260 วัตต์ หาร 24 โวลต์ เท่ากับ 135 แอมป์อาวร์นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วยของ ความจุแบตแล้วนะครับ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะครับ เนื่องจากในระบบที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้เป็นไฟบ้านจำเป็นต้องมีอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์มันกินไฟของมันด้วย กินไฟเพื่อที่จะแปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็น 220 โวลต์เป็นกระบวนการข้างในมัน เราบวก 10-15% นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ขนาดของแบตเตอรี่มาแล้วเรามาบวกอีก 15% การกินไฟของ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็บวกไปเลย 135 แอมป์อาวนะครับ บวก 15% จะได้เท่ากับ 155 แอมป์อาวนะครับ ที่ 24 โวลต์นะครับ นี่ก็คือขนาดแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ เราได้ขนาดของแบตเตอรี่มาแล้วนะฮะ 155 แอมป์อาว 24 โวลต์ เป็นแบตลิเธียมนะครับ จะลิเธียมฟอสเฟตหรือลิเธียม NMC ก็ได้นะครับ ขนาดแบตมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปหาขนาดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 155 แอมป์อาว 24 โวลต์ หมายถึงว่าในช่วงกลางวันนะครับ เพราะโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ช่วงกลางวัน ในช่วงกลางวันแผงโซลาร์เซลล์ต้องผลิตไฟป้อนลงในระบบ ชาร์จแบตให้ได้ 155 แอมป์อาว 155 แอมป์ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งในการคิดคำนวณโซลาร์เซลล์เรามีแดด 8 ชั่วโมงก็จริง แต่เราคิดแค่ 4-5 ชั่วโมงก็พอนะครับ คลิปนี้ผมคิดแค่ 4.5 ชั่วโมงต่อวัน ช่วงที่มีแดด เพราะฉะนั้นใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องหา ไฟเข้าระบบแบตเราเท่าไหร่ เราก็เอา 4.5 ชั่วโมงที่เรามีในต่อวันตั้งตัวนี้ขึ้นแล้วเอาหารด้วย 4.5 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ 34 แอมป์ต่อชั่วโมง หมายถึงว่าใน 1 ชั่วโมงอ่ะระบบแผงเราน่ะแผงเราต้องหาไฟเข้าแบตเตอรี่ให้ได้อย่างต่ำ 34 แอมป์แล้วนะครับ เราก็มาดูต่อไปว่าแผงกี่วัตต์ถึงผลิตไฟได้ 34 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ระบบ 24 โวลต์ที่เราคำนวณคือแผง 36 โวลต์ แผง 36 โวลต์ตัวนี้คือแผงแรงดันเฉลี่ยนะครับ 36 โวลต์ก็คือแผง 300 วัตต์ถึง 400 วัตต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เรา ก็เอาตัว ขนาดแอมป์นะครับที่ได้นะครับไปคูณกับ แรงดันของแผงนะครับ ก็คือ 34 แอมป์ คูณ 36 โวลต์นั่นเอง สูตรนี้เป็นสูตรตายตัวนะครับ ลืมเขียนบอกไป P เท่ากับ V คูณ I นะครับ ผมเขียนสูตรผิดนะ P เท่ากับ VI ครับผม ไม่ใช่ W นะ V คูณ I นะครับ P คือ power V คือแรงดัน I คือกระแสนะครับ ตอนนี้เราจะหา power ก็คือแผงมีกำลังไฟกี่วัตต์นะครับ ตอนนี้เรารู้อะไร เรารู้แรงดันและแรงดันแผงที่เราเอามาคำนวณคือ แผง 36 โวลต์นะครับ กระแสเรารู้หรือยัง เรารู้แล้ว 30 แอมป์นี่คือกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นที่เรายังไม่รู้คือตัวนี้ว่าแผงขนาดกี่วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเอา ตัว V คูณ I ก็ได้กับตัว P ได้เลยนะครับ V คือตัวนี้คูณกับ I คือแสนะครับ34 แอมป์คูณ 36 โวลต์เท่ากับ 1,224 วัตต์นะครับเราปัดลงมาเป็น 1,200 วัตต์ก็ได้นะครับนี่คือขนาดของแผงนะครับขนาดของแผงรวมเลยทั้งหมดที่เราต้องใช้คือต้องมีแผงขนาด 1,200 วัตต์แล้วแผงอะไรล่ะที่มันรวมกันแล้วได้ 1,200 วัตต์นะฮะก็แผง 400 วัตต์ 3 แผงนะครับโอเคเราได้แผงมาแล้วแบตเราได้มาแล้วแผงเราได้มาแล้วต่อไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดน่ะ เวลาเราเปิดพร้อมกันทั้งหมดในชั่วโมงนั้นนะครับมันจะกินไฟไปเท่าไหร่ให้เอาอินเวอร์เตอร์ที่มีกำลังการผลิตไฟมากกว่านั้นนะครับตัวนี้ตู้เย็นน่ะชั่วโมงละ100วัตต์ประมาณนั้นนะครับ100วัตต์บวกกันมาแล้วนะครับพัดลมเนี่ย50วัตต์ไม่ใช่วัตต์รวมนะให้วัตต์ณชั่วโมงนั้นนะครับ ตู้เย็นประมาณ100วัตต์นะครับหม้อหุงข้าวมันกิน800วัตต์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหม้อหุงข้าวมันกิน peak นะครับก็เอา800วัตต์เลยนะฮะแล้วก็พัดลมเนี่ย50วัตต์นะครับ50วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับหลอดไฟ15คูณ4 15วัตต์คูณ4ก็15 4เป็น60วัตต์นะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าก็ตีไปสัก500วัตต์ของผมเนี่ยที่คำนวณมาแล้วเนี่ยถ้าเปิดพร้อมกันใน1ชั่วโมงกินไฟประมาณ 1,500 วัตต์เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็เลือกอินเวอร์เตอร์ที่มีการกำลังผลิตไฟได้มากกว่า 1,500 วัตต์ก็คือเอา 2,000 วัตต์ 24 โวลต์นั่นเองนะครับระบบแบตเตอรี่ 24 โวลต์อินเวอร์เตอร์ต้อง 24 โวลต์ด้วยนะครับและเป็นแบบ Pure Sine Wave เท่านั้นนะครับการใช้งานของชุดแบบนี้นะครับใช้งานจริงๆจังๆนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave จะ switching หรือหม้อแปลงแล้วแต่กำลังเรานะครับถ้าหม้อแปลงมันก็ทนการกระชากไฟได้ดีถ้า switching มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า switching มันจะราคาถูกกว่าแบบหม้อแปลงนะครับอันนี้เป็นเคสไปเลือกเอานะฮะ แล้วก็ต่อไปเราได้อะไรแล้วเราได้แบตเราได้แผงละเราได้อินเวอร์เตอร์แล้วต่อไปก็คือ charger นั่นเองนะครับ charger ให้เอามากกว่า แอมป์ของแผงที่ผลิตไฟได้นะครับ แผง 400 วัตต์ 1 แผงมันผลิตไฟได้สูงสุดประมาณ 10 แอมป์ถ้า 3 แผงก็ 30 แอมป์ชั่วโมงนั้นนะครับนี่คือการผลิตสูงสุดของมันแล้วเราเลือก charger ที่มีขนาดแอมป์สูงกว่านะครับก็คือผมให้ไปเลยให้เลือกใช้ไปเลยก็คือใช้ charger MPPT 150 VDC คือเป็น charger ที่รับแรงดันแผงได้ถึง 150 โวลต์ DC นั่นเองและให้ปรับแอมป์ชาร์จ ปรับโวลต์ชาร์จได้ด้วยเพราะชาร์จแบตลิเธียมนะครับเอาของดีๆไปเลยนะครับขนาด 40-60 แอมป์ให้เลือกเอานะครับเพราะตัวนี้ผลิตมาประมาณ 30 แอมป์เราก็เลือก 40-60 แอมป์ถ้าเราเอา 60 แอมป์อนาคตเราเพิ่มแผงเราก็ไม่ต้องมาเปลี่ยน charger อีกนะครับอันนี้ก็คือความหมายของการเลือก charger ผมให้ ในระบบนี้ 3 แผงเนี่ยให้ 40 แอมป์แล้วกันนะครับเนื่องจากต้นทุนมันก็จะถูกกว่าตัว 60 แอมป์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสรุป ตู้เย็นหุงข้าวพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าในบ้านสวนเนี่ย off grid ถ้าเราจะติดตั้ง โซล่าเซลล์และให้ทีมช่างติดตั้งเราต้องติดสเปคประมาณนี้นะครับแผง 400 วัตต์ 3 แผงลิเธียมฟอสเฟตหรือ NMC ก็ได้ 155 mAh 24 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์ 24 โวลต์ pure sine wave แล้วก็ MPPT ตัวนี้40 แอมป์ 150 โวลต์ DC นะครับใช้สเปคนี้นะครับ แบตเตอรี่เขาไม่มีขายหรอกครับถ้า 155 แอมป์อาจจะมีขายเราเอาลดลงมาได้ไหมเป็น 120 แอมป์ก็ได้นะครับ 130 แอมป์ก็ได้ เพราะว่าในช่วงกลางวันช่วงที่แบตเต็มเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยที่ดึงไฟไปใช้เนี่ยมีบางชั่วโมงที่มันดึงผ่านจาก แผงโดยไม่ผ่านแบตเตอรี่โดยไม่ดึงแบตเตอรี่มีการดึงจากแผงบายพาสไปที่อินเวอร์เตอร์ให้อุปกรณ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแบตเตอรี่จะไม่ได้ตามที่เราคำนวณเราได้ 120 แอมป์แต่ในชั่วโมงกลางวันน่ะมันก็มีบางชั่วโมงที่ไม่ได้ดึงแบตเตอรี่เลยเพราะแบตเตอรี่เต็มและแผงผลิตไฟได้เพียงพอชั่วโมงนั้นแผงก็จะบายพาสเข้าอินเวอร์เตอร์จ่ายให้อุปกรณ์เลยนะครับนี่คือ off grid 24 โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณนี้อันนี้คือไม่ได้เป๊ะนะครับแต่งานใช้งานได้จริงๆนะครับสำหรับงานติดตั้งหรือสอบถามเพิ่มเติมถ้าสนใจก็ไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมีรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงนั้นรวมถึงงานติดตั้งต่างๆนะครับระบบ off grid สอบถามเพิ่มเติมได้ตรงนั้นขอบคุณครับผม